การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของนักษัตรปีกุนนะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดปีกุนนะครับ หรือว่าคนเกิดปีหมูนะครับ ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าหากคุณนั้นไม่แน่ใจหรือว่าไม่มั่นใจว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีใดนะครับ คุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในนักษัตรปีใดนะครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมาก และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ในครั้งนี้ครับเราเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดปีกุนครับสิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ต้องบอกว่าดวงการงานของคนเกิดปีกุนจะโดดเด่นนะครับ เมื่อเปิดไพ่ขึ้นมาครับ ไพ่ The Wheel หรือ Wheel of Fortune จะพูดถึงความโชคดีในเรื่องงานที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับคนเกิดปีกุนนะครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงความโชคดี พูดถึงความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น การทำสิ่งใดที่เคยติดขัดจะสำเร็จได้ อะไรที่เคยเป็นอุปสรรคปัญหาผ่านไม่ได้ก็จะสำเร็จได้จะผ่านได้ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีกุนก็ว่าได้นะครับไพ่ The Alchemist เองก็จะพูดถึงความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น ความสำเร็จที่รอคอยหรือว่าโอกาสที่ดีที่จะมาถึงดวงชะตาการงานของคนเกิดปีกุนนะครับ บางคนมีเกณฑ์ได้จับงานสองงานทำงานสองอย่างในเวลาเดียวกัน เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีกุนงานชุก งานเยอะแล้วก็มีช่วงเวลาที่ยุ่งยุ่งในเรื่องงาน แต่เป็นยุ่งในทางที่ดีนะครับ เรียกได้ว่าเป็นงานที่จะพาคนเกิดปีกุนไปสู่ความสำเร็จและความก้าวหน้าในสายอาชีพก็ว่าได้ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีกุนครับ ต้องบอกว่าใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะรองานอยู่สมัครงานไว้ หรือว่าตกงานแล้วยังไม่ได้งานสักที ในช่วง สิบหก จนถึง ส มสิบเอ็ด สิงหาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีครับ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นจะมีโอกาสที่จะได้งานครับ เรียกได้ว่าคนเกิดปีกุนดวงการงานในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้โดดเด่นจริงๆครับเอาล่ะครับ ดวงชะตาการงานผ่านพ้นไป ดวงการงานดีแบบนี้ อย่าลืมใส่ความพยายามเข้าไปให้เต็มที่ ใส่ความตั้งใจเข้าไปให้มากด้วยนะครับ คนเกิดปีกุนทั้งหลายครับ ดวงชะตาการงานผ่านไปครับ เรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินครับ ว่าในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีกุนนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีกุนนะครับ ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีกุนครับ ต้องบอกว่า สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ คนเกิดปีกุนมีเงินเท่าไหร่ก็มักจะใช้หมด ไม่มีเหลือเก็บนะครับ ได้มาเท่าไหร่ก็มักจะมีเหตุให้ต้องใช้ ต้องจ่ายเงินออกไป ไม่มีเหลือครับ เพราะฉะนั้นจะต้องระวังให้ดีในเรื่องของรายรับรายจ่ายนะครับ บางคนมีเกณฑ์จะต้องใช้เงินเกินตัวใช้เงินเกินพอดีด้วย อันนี้ยิ่งน่าเป็นห่วงครับ ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีกุนต้องบอกว่าในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ คนเกิดปีกุนมีเกณฑ์จะใช้เงินก้อนใหญ่หรือว่าเสียเงินก้อนใหญ่ไปกับเรื่องบางเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นก็วางแผนการเงินให้ดีนะครับ ในเรื่องดีๆกันบ้างดีกว่า ไพ่ The Emperor จะพูดถึงการเงินของคนเกิดปีกุนที่เรียกได้ว่าจะมีโอกาสที่ดีทางการเงินเข้ามานะครับ ผ่านเข้ามาทางผู้คนที่คนเกิดปีกุนนั้นได้พบปะพูดคุยหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ชักนำหรือว่านำพาโอกาสที่ดีทางการเงินมาให้กับคนเกิดปีกุนก็เกิดขึ้นได้เช่นกันในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ส่วนในเรื่องของดวงโชคลาภไม่โดดเด่นเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่ามีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภ ถามว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ไหม ต้องบอกว่าให้สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับ สำหรับใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็เสี่ยงได้เพียงแต่ว่าก็ดูให้พอเหมาะพอสมก็แล้วกันครับ ให้คะแนนโชคลาภของคนเกิดปีกุนในรอบนี้อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคิดจะเสี่ยงโชคก็ ดูให้ถ้วนถี่นะครับ คนเกิดปีกุนทั้งหลายครับเอาละครับ ดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปใช้เงินอย่างมีสติและรอบคอบนะครับ เราจะมาต่อกันที่ดวงชะตาความรักบ้าง ว่าดวงชะตาความรักของคนเกิดปีกุนนั้นในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีกุนนะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีกุนนะครับ สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ครับต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีกุนนั้นอยู่ในช่วงเวลาที่เปราะบางนะครับแม้ความรักความสัมพันธ์จะยังคงดำเนินต่อไปยังพัฒนาไปในทิศทางที่ดีก็จะมีช่วงเวลาที่ต้องระวังปัญหาบางอย่างที่จะเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดปีกุนต้องบอกว่าคนที่คบหาดูใจกันอยู่หรือว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นหรือว่าปัญหาบางอย่างที่จะมาจากทัศนคติที่คิดเห็นไม่ตรงกันจนทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์ได้คนเกิดปีกุนจะต้องระวังตรงจุดนี้ให้ดีนะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ระวังฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นจะอึดอัดใจมากจนเกินไปจากการกระทำที่มาจากอีกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นคนรักของคุณหรือตัวคุณเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เรานั้นอึดอัดใจอะไรก็ต้องเปิดอกพูดคุยเคลียร์ใจกับคนรักให้ดีในขณะเดียวกันก็ต้องคอยสังเกตด้วยว่าคนรักของเรานั้นเขาอึดอัดใจจากการกระทำของเราหรือเปล่านะครับคนเกิดปีกุนทั้งหลายส่วนคนโสดนะครับยังไม่มีเกณฑ์นะครับที่จะได้พบเจอหรือว่าได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับยังคงจะต้องรอคอยในเรื่องของโชคชะตาและโอกาสที่เหมาะสมนะครับดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีกุนหรือว่าคนเกิดปีหมูผ่านพ้นไปนะครับก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอเอาใจช่วยนะครับนักษัตรคนเกิดปีกุนทั้งหลายให้สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหาต่างๆไปได้ด้วยจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็มั่นคงนะครับมีชัยชนะเหนือปัญหาทั้งปวงนะครับ สู้ๆนะครับแล้วก็ขอให้ก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดปีกุนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ